คณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม นับเป็นแหล่งทรัพยากรแห่งการเรียนรู้ ประตูสู่ปัญญา เป็นคณะที่กล่าวได้ว่ามีรากฐานมาจากการก่อตั้งวิทยาลัยวิชาการศึกษามหาสารคาม เมื่อวันที่ 27 มีนาคม พุทธศักราช 2511 ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อผลิตครูในสาขาวิชาต่างๆ ออกไปเป็นแม่พิมพ์ของชาติในเขตพื้นที่ภาคอีสานและภูมิภาคต่างๆทั่วประเทศ และในวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2517 ได้ยกฐานะขึ้นเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ วิทยาเขตมหาสารคาม มีการแบ่งส่วนราชการออกเป็น 4 คณะ ได้แก่ 1. คณะศึกษาศาสตร์ 2. คณะวิทยาศาสตร์ 3. คณะมนุษยศาสตร์ และ 4. คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมีพัฒนาการมาเป็นลำดับ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามห้วงเวลา กระทั่งสามารถดำเนินการยกฐานะเป็นวิทยาลัยเอกเทศ ภายใต้ชื่อ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2537 ทำให้คณะศึกษาศาสตร์ได้ถูกยกฐานะขึ้นเป็นคณะอย่างสมบูรณ์ คณะศึกษาศาสตร์มีหลักสูตรที่เปิดสอนดังนี้